ไปดูในเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนในเรื่องของการแก้ปัญหาหนี้เช่าซื้อรถยนต์และรถจักรยานยนต์นะครับ
ครับ
ซึ่งที่มีค่างวดต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทเนี่ย
ครับ
ห้ามเก็บค่าทวงหนี้
อืม
นะครับ ซึ่งคุณรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลเปิดเผยถึงการแก้ไขปัญหาหนี้เช่าซื้อรถยนต์และรถจักรยานยนต์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ไขปัญหาหนี้ภาคครัวเรือน
ครับ
นะครับ ล่าสุดมีการออกประกาศกำหนดอัตราค่าธรรมเนียมหรือค่าใช้จ่ายในการทวงหนี้เพื่อคุ้มครองลูกหนี้ไม่ให้ถูกเก็บเงินในการทวงถามหนี้เช่าซื้อรถยนต์และรถจักรยานยนต์เกินความจำเป็น
อืม ครับ อืม
นะครับ ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาแล้ว
ครับ
สาระสำคัญคืออัตราค่าทวงถามหนี้กรณีทั่วไปรวมจำนำทะเบียนให้คิดไม่เกิน ห้าสิบ บาทต่อรอบการทวงหนี้ทวงถาม กรณีค้างชำระหนึ่งงวดและคิดไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อรอบ การทวงถามกรณีค้างชำระมากกว่าหนึ่งงวด อัตราค่าทวงถามหนี้สำหรับปฏิบัติการลงพื้นที่ติดตามทวงหนี้ คิดไม่เกิน สี่ร้อย บาทต่อรอบการทวงถาม
ครับ
และเก็บต่อเมื่อลูกหนี้ค้างชำระมากกว่าหนึ่งงวด กำหนดให้ไม่มีการเก็บค่าทวงถามหนี้กรณีค่างวดถึงกำหนดชำระที่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาท
ครับ
เพื่อคุ้มครองประชาชนรายย่อยที่จ่ายค่างวดจำนวนน้อยๆ นะครับคือไม่ใช่ว่าไปตามทวงหนี้เสร็จปั๊บไปคิดค่านู่นค่านี้อีกซึ่งบางทีประชาชนไม่รู้ก็ไปจ่าย
อืม เออ ครับ
เขามีกฎหมายคุมไว้ว่าเฮ้ยคุณทวงถามได้เท่านี้เท่านี้นะห้ามเกินเท่านี้เท่านี้นะ
เออๆ บางทีไปเก็บค่าทวงถาม สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย อะไรงี้ มันก็เกินไป
ใช่ ซึ่งมันเกินกฎหมายกำหนดนะก็เป็นการออกกฎหมายเพื่อมาช่วยประชาชนที่เป็นลูกหนี้นะครับนอกจากนี้เนี่ยทางคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคก็อยู่ระหว่างการทบทวนและปรับปรุงประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสัญญาเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้เช่าซื้อรถยนต์และจักรยานยนต์เพื่อกำหนดอัตราดอกเบี้ยไม่ให้สูงกว่าความเสี่ยงที่แท้จริงนะครับพร้อมทั้งปรับปรุงเงื่อนไขการยึดและคืนรถให้เป็นธรรมมากขึ้น
อือฮึ ครับ อืม ครับ อืม ครับ
รวมถึงกำหนดแนวทางการคิดยอดหนี้เช่าซื้อคงเหลือกรณีที่มีการคืนรถและกรณีที่เจ้าหนี้ยึดคืนให้ชัดเจนและเป็นธรรมซึ่งคาดว่าจะสามารถประกาศใช้ในอีกไม่นานนี้และทุกขั้นตอนก็จะผ่านความ
ครับ
คิดเห็นของภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
อืม
นะครับก็ให้ความเป็นธรรมมากขึ้น
ครับ
ทั้งลูกหนี้และเจ้าหนี้ด้วย
ใช่
นะประมาณนี้นะครับ
อา